สวัสดีสวีดัสเช่นเดิมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องช่องมนต์เพลงเมืองพิมายนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาสดใส ยี่สิบสี่ กันยานะครับ มีไอเดีย เพราะว่าดูข่าวเยอะ ก็เออเราจะเขียนเพลงอะไรให้กำลังใจให้กับ คนเหล่านี้บ้างนะครับ ที่หลงผิดคิดชั่ว แล้วก็ไปเจอคนดีอย่างหมอปลานางฟ้าโกบอย แล้วก็เฮียไพศาลทนายไพศาลนะครับ ก็ได้ช่วยเหลือเจือจุนกันอย่างนี้นะครับ ผมเลยเขียนเพลงว่า นางฟ้า เทวดานางฟ้าเดินดิน ลองฟังดูเนาะเรายังไม่ขัดเกลาอะไรทั้งสิ้นนะครับ สดๆกันเลยครับ หมอปลานางฟ้าโกบอย ไพศาลให้การช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ ตาดำดำ ที่เคยหลงผิดคิดชั่ว ถูกคนใจร้ายเอามาขัง ทนทุกข์ แสนทรมานมานานหลายปี ที่เมืองกาญจนบุรี ผิดชั่วชั่วดีควรอบรม ไม่ใช่ เอามา กักขัง อดมือกินมือไปวันวัน ชีวิตแสนทรมาน เพื่อแลกเศษสตางค์ เอาไว้ จุนเจือเพื่อนพ้องครอบครัว พวก ชั่วเลวทราม ต่อไปผมจะทำแต่ความดี สังคมจงให้ อภัย ผ่านมา ผมพูดด้วยความจริงใจ ต่อไปผมจะทำแต่ความดี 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 ให้อภัยกันนะครับสำหรับคนที่หลงผิด คิดชั่ว ยาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากมนต์เพลงเมืองพิมายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ๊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 งทางช่องมนต์เพลงเมืองพิมายด้วยนะครับพี่น้อง